กรณีการโพสต์คลิปวิดีโอผ่าน YouTube ของนางยมนาสุทธาสมิทกล่าวหานายกล้านรงค์จันทิกกรรมการปปช.มีส่วนเกี่ยวข้องในการฉ้อโกงโฉนดที่ดินจนเป็นเหตุให้ทางธนาคารฟ้องล้มละลายจนเจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงหรือแม้แต่การโพสต์ข่าวสร้างกระแสโจมตีรัฐบาลว่าสหรัฐสั่งระงับการนำเข้าข้าวไทยและมีการส่งต่อกันอย่างแพร่หลายก่อนหน้านี้กลายเป็นปรากฏการณ์ป้ายสีทางการเมืองบนสังคมออนไลน์ที่มีความนิยมมากขึ้นเนื่องจากเป็นช่องทางที่เข้าถึงง่ายและแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วแต่หากรับข้อมูลข่าวสารและแชร์ต่อโดยไม่รู้เท่าทันมักก่อให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนได้นับว่าเข้าข่ายการกระทำความผิดอาญาฐานหมิ่นประมาทและผิดพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550
ส่งข้อมูลอันเป็นเท็จ หรือข้อมูลที่เป็นการหลอกลวงประชาชน หรือข้อมูลที่มันก่อให้เกิดกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ หรือข้อมูลที่อันมีลักษณะลามกอนาจาร รวมทั้งการตัดต่อภาพอะไรต่างๆตัดต่อภาพอะไรต่างที่ ในลักษณะเป็นการใส่ความต่อบุคคลอื่น หรือเป็นการทำให้เขาเสียหายต่อชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชัง มีโทษจำคุกถึง5 ปีเลยนะ
ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วเป็นงานหนักของกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีต้องสแกนความเคลื่อนไหวใกล้ชิดตามอำนาจของพรบว่าด้วยการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 เมื่อพบผู้กระทำผิดโพสต์ภาพหรือข้อความที่เป็นเท็จเป็นการหมิ่นประมาทภาพลามกอนาจารหรือเข้าข่ายกระทบต่อความมั่นคงของรัฐทำให้สังคมเข้าใจคลาดเคลื่อนตำรวจมีอำนาจจับกุมดำเนินคดีได้ทันทีโดยไม่จำเป็นต้องรอการฟ้องร้อง
เขาเรียกศูนย์เฝ้าระวังการกระทำความผิดบนโซเชียลมีเดีย เน้นนะฮะเนื่องจากปัจจุบันเนี้ย ไอ้โซเชียลมีเดียเราเนี่ยเมื่อ Facebook หรือ Line เนี่ยเป็นที่นิยม ก็จะใช้ช่องทางนี้ในการกระทำความผิด ตอนนี้เราจะตั้งศูนย์เฝ้าระวังอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยปอทเนี่ยจัดเจ้าหน้าที่ไปมอนิเตอร์ไปตรวจสอบที่นั่น ขณะเดียวกันทางปอทเราก็จะมีศูนย์เฝ้าระวังเหมือนกัน
แต่หากเป็นเรื่องโต้เถียงระหว่างบุคคลผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กก็สามารถฟ้องร้องได้ด้วยการรวบรวมหลักฐานจากภาพหน้าจอของเว็บไซต์และภาพที่ถูกดูหมิ่นส่งแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้านจากนั้นตำรวจจะส่งข้อมูลมาให้กับกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตรวจสอบหลักฐานว่าเกิดขึ้นจริงหรือไม่โดยการตรวจสอบเว็บไซต์และค้นหา IP ประจำตัวเพื่อหาตัวบุคคลมาดำเนินคดี
ฝากผู้ที่ใช้ อินเทอร์เน็ตนะครับ โดยเฉพาะยิ่ง กลุ่มเด็กๆวัยรุ่นทั้งหลายแหละ ในการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ขอให้ใช้อย่างมีสติ ใช้อย่างสร้างสรรค์ แล้วก็ไม่ไปกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น สมมติถูก forward ถูกอะไรมา อันนี้ก็ต้องใช้ สติในการกลั่นกรองว่าอันนี้เป็นข้อความที่น่าเชื่อถือไหม
จากสถิติใน 1 ปีมีการฟ้องร้องกันกว่าหมื่นคดี ซึ่งเป็นกลุ่มคนไม่ถึง 100 คนที่เป็นต้นเหตุกระทำความผิด พรบว่าด้วยการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช 2550 ตามมาตรา 14 นั้นจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับข้อมูลที่เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ต และจะผิดกฎหมายพรบ ผู้กระทำผิดจะเป็นลักษณะของผู้ใช้บริการ โดยคดีเป็นคดีอาญา เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีแล้วไม่สามารถยอมความได้ มีโทษจำคุกสูงถึง 5 ปี ดิฐลดา วิชัยดิษฐ NBT News Focus